คนนครศรีนะครับอำเภอศรีชน เรียนหมอที่ สงขลานครินทร์นะครับ จบหมอเสร็จแล้วผมสมัครไป ทำงานที่น่านอยู่ 18 ปีฮะไปเป็นเขยจังหวัดน่าน แล้วก็ เติบโตในการทางราชการจากน่าน แล้วก็มาเป็นนายแพทย์สจที่ฉะเชิงเทราครับ ไปเป็นนายแพทย์สจที่กาญจนบุรี แล้วก็มาเป็น ผู้อำนวยการสถาบันบรมราชชนกเรียกว่าสบชนะครับ ดังนั้นเป็นสาธารณสุขนิเทศอยู่กับอาจารย์สุรินทร์ที่เขต6เนี่ยนานแล้วก็ ก่อนจะมานี่ก็ย้ายไปอยู่ ลาออกจากราชการนะครับ ไปอยู่ที่สปสชอยู่ 2 ปี 5 เดือนนะครับ ดูแลด้านท้องถิ่น แล้วก็งบท้องถิ่นนะครับ ส่วน เพิ่งมาอยู่สชเมื่อ 1 พฤศจิกายนนะครับ เพราะมันเป็นน้องใหม่ แต่ก็ขอ แนะนำตัวและจะได้รู้จักกันมีโอกาสคงได้ไปเยี่ยม ทุกจังหวัดนะครับ อาจารย์ครับ แล้วก็ คงจะได้ทำงานร่วมกัน ผมว่าได้รู้จักกันเนี่ย ถือว่าดีที่สุดแล้วก็ดีใจว่าได้ ช่วง ท้ายของชีวิตราชการที่จะได้ทำงานเนี่ย ดีใจว่าได้มาทำงานด้าน เครือข่ายชุมชนนโยบาย ซึ่งผมเองเป็นหมอบ้านนอกนะครับ เหมือนเป็นเด็กบ้านนอก เพราะฉะนั้น จะดูไม่ค่อยเหมือนหมอเท่าไหร่ แต่ก็จะ ยินดีจะทำงาน ลงพื้นที่ด้วยกันนะครับโดยทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่า เมื่อกี้ที่จารึกบอกไปนะครับ ว่าบางครั้งเราอยากเห็นว่า สมัชชาจังหวัดใครทำงานที่ไหนยังไงเนี่ยอยากจะเห็นได้รู้จักได้เจอเป็นเครือข่ายกันตลอดนะครับ ที่สำคัญคือผมคิดว่า เมื่อเราอยู่ที่จังหวัดหรือที่อำเภอหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยต้องไปรู้จักกับ คนสำคัญสำคัญและแนะนำตัวนะครับ ถ้าอยู่จังหวัดอย่างน้อยก็ต้องรู้จัก ผู้ว่าราชการจังหวัดเนาะ รู้จักเจ้าคณะจังหวัด รู้จักหัวหน้าส่วนหรือใครทั้งหลายที่ทำงานด้วยกัน หลักการผมเวลาไปทำงานเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าไปอำเภอก็ต้องไปรู้จัก ไปกราบเจ้าคณะอำเภอก่อน หรือไปเจอผู้นำศาสนาที่อยู่ในอำเภอที่เราอยู่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไป เจอท่านนายอำเภอ เจอผู้หลักผู้ใหญ่ เจอ ปราชญ์ท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นชาวบ้านนะครับ เพื่อจะได้นำตัวว่าเราเป็นหมอพิชาตินะจะมาทำงานที่นี่ที่นี่นะครับ แล้วก็ยินดีรับใช้นะครับ ที่จะดูแล เรื่องสุขภาพเรื่องอะไรทั้งหลายที่จะปัจจุบันเองก็ยังยินดีรับใช้ทุกคนนะครับ ในแง่ของ ได้ทำงานแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานด้านสุขภาพ แล้วก็มีเพื่อนอยู่ทั่วประเทศ ถ้ามีอะไรก็ ปรึกษาหารือกันนะครับ เบอร์โทรผม 30 กว่าปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เบอร์เดิมนะครับ 0819988620 นะครับ ถ้าเกิดท่าน เมมไว้โทรหารายงานตัวก็จะได้เจอกันทุกๆครั้งไป แล้วมีโอกาสเรียนว่าบอกจะลึกว่าถ้าไปเจอตัวแทนท่านที่ไหน รู้จักกันนี่เราจะขอไปกินข้าวที่บ้านเนาะ ขอไปนั่งคุยด้วยผมว่าหนึ่ง ได้กินข้าวบ้าน ได้นอนและตื่นเช้ามาดื่มด่ำบรรยากาศตอนเช้าด้วยกันนั่นคือศาสตร์ของการ ที่จะเป็นการสร้างเครือข่ายหรือสานพลังที่แท้จริงเนาะ นั้นก็เลยเน้นจะเรียกว่าต่อไปไปลงพื้นที่เราอาศัยนอนวัด ตื่นมาแล้วกินข้าวกินกาแฟด้วยกันและนั่งคุยกันอย่างเงี้ยถึงจะเป็นการ สานพลังที่แท้หมายความว่าสานใจกันก่อน แล้วก็มีโอกาสสานพลังด้วยกันเรามีการสานพลังปัญญาเนาะ เพื่อสื่อเพื่อสร้างสรรค์นโยบายสาธารณะเพราะฉะนั้นเรานั่งคุยกันนี่ก็ ถือว่าเป็นเกณฑ์การเสวนานะครับ ผมยังใฝ่ฝันเลยนะครับอาจารย์ทุกท่านครับว่าเหมือนอาจารย์สุรินทร์มาอย่างเงี้ยเหมือนน้องๆท่านหลายท่านมาเนี่ย ผมยังใฝ่ฝันว่าแต่ละจังหวัดให้มีคลังสมอง หรือคลังปัญญาของแต่ละจังหวัดอำเภอตำบลนะครับโดยเฉพาะ ทุกท่านที่ทำงานมาตลอดไม่ว่าจะในภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยสามารถมาเป็น กลุ่ม เครือข่ายคลังปัญญาด้วยกันได้นะครับ ผมว่าน่าเสียดายนะครับถ้ามี คนทำงานมาทั้งภาครัฐภาคเอกชนเกษียณไปแล้วก็ไปอยู่นิ่งๆอยู่เงียบหายกันไปนะแทนที่จะมารวมกลุ่ม พูดคุยกันนี่แหละผมว่าหลักการของสช.คือหลักการ สานพลังเอาคนที่มีพลัง ปัญญาพลังด้านต่างๆมาทำงานร่วมกันนะครับ ผมลองนั่งทบทวนนะครับอาจารย์ครับผมแบ่งเสาที่พวกเรามีกันอยู่หลายๆเสาเนี่ย ได้ประมาณ9เสา10เสาเอา9เสาก่อน เสาแรกผมว่าเสานโยบายเป็นสิ่งที่สช.กับคสช.ทั้งหมดดูแลอยู่นะครับ เสาที่2การเงินก็สปสช.นะครับที่ดูแลการเงินทั้งประเทศเสาที่3ใหญ่มากคือเสาบริการ น่าจะเป็นของ กระทรวงสาธารณสุข ภาครัฐภาคเอกชนอื่นๆที่ให้บริการอยู่ เสาที่4เสาสร้างเสริมสุขภาพก็เป็นสสส.นะครับที่ดูแลหลัก อีกเสาหนึ่งเสาวิชาการผมว่ามีสวรส.มีมหาวิทยาลัยมี Academic Institute ต่างๆที่ดูแลอยู่ซึ่งเยอะมากในประเทศไทยซึ่งอันเสานี้ผมคิดว่า อยากให้ทุกท่านได้ลองไปประสานดูนะครับผมว่ามหาวิทยาลัยทุกแห่ง ในจังหวัดวิทยาลัยพยาบาลวิทยาลัยการสาธารณสุข เดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัยในประเทศไทยเพิ่มเยอะมากแต่ต้องถามว่าเป็นเสาที่จะมาช่วยทำงานในสังคมหรือด้านนโยบายยังไงผมเชื่อว่ามหาวิทยาลัยมีศักยภาพ รวมถึงวิทยาลัยเทคนิค โรงเรียนทั้งหมดของกระทรวงศึกษาธิการเรามีกำลังของเด็กและเยาวชนอยู่มากมาย ที่จะมาช่วยทำงานน่าจะเป็นเสาสำคัญมาก เสาที่4ผมเรียกว่าเสาปัญญาเนาะ ก็จะมีทางด้านศาสนาทางด้านองค์กรพระสงฆ์ ท่านทุกท่านคงทราบนะครับว่าตัวพระสงฆ์เองเนี่ย มีหน่วยเรียกว่าอปต.ท่านทราบใช่ไหมครับ หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลซึ่งมีเจ้าคณะตำบลเป็นประธาน ซึ่งหน่วยนี้ผมทราบว่ามีการทำงานด้วยของตอนโควิดเนี่ยหน่วยนี้ทำงานแล้วก็มีงบประมาณในการไป ให้ความรู้ประชาชนทั้งหลาย ซึ่งเป็นหน่วยที่ผมว่าอนาคตเนี่ย ซึ่งเราได้ทำธรรมนูญพระสงฆ์แล้วด้วยเนี่ยผมว่ากองกำลัง ทางด้านปัญญานี่มีเยอะมากที่จะมาช่วยกันนะครับ เสาที่ถัดมาอาจจะเป็นเสาที่7ผมเรียกเสาการเมืองการปกครองเนาะก็จะมีเสาที่เราเกี่ยวข้องตลอดไม่ว่าจะรัฐบาลสภาทั้งหมดและระบบการเมืองและก็ระบบยุติธรรม คือระบบศาลของประเทศเนาะ เสาที่8ผมคิดว่าเป็นเสาภาคประชาสังคมซึ่งเป็น citizen ที่ใหญ่มากและทำยังไงให้เป็น smart citizen ที่สามารถที่จะ มาช่วยกันคิดทำเพื่อสังคมนะครับ และอีกเสาหนึ่งคงเป็นเสาของสื่อมวลชนนะครับ จริงๆในภาคประชาสังคมเนี่ยคงจะรวม เรื่องบริษัทห้างร้านนักธุรกิจอะไรทั้งหลายทั้งหมดที่ดูแลประเทศชาติอยู่ซึ่งผมทราบว่าขณะนี้เนี่ย ภาคธุรกิจเนี่ยอยากจะเข้ามาทำ CSR ดูแล สังคมค่อนข้างจะมากนะครับ ถามว่าเสาสุดท้ายที่ผมให้เป็นเสาสื่อมวลชนถามว่าทำไมสำคัญเนี่ยครับ ผมเชื่อว่าถ้าสื่อมวลชนสื่อสิ่งดีนะครับ ประเทศชาติก็จะไปในทางที่ดี แต่ถ้าสื่อมวลชนตื่นเช้ามาสื่อแต่สิ่งร้ายๆมีแต่ข่าวร้ายในประเทศชาติก็อาจจะดูซึมเศร้าแล้วหรือดูแล้วมันร้ายๆเนาะ งั้นมี เขาเชื่อว่าตอนเกาหลีพัฒนาประเทศอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย สื่อของเกาหลีทั้งหมด ตื่นเช้ามาจะสื่อแต่สิ่งดีฮะสื่อเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อาหารการกินวัฒนธรรม เรื่องดีๆทั้งหมดอะไรเงี้ยนะเราเองทุกคนสามารถเป็นสื่อได้แล้วก็สามารถสื่อสารสิ่งดีได้นะครับ งั้นผมว่า บทบาทของการสานพลังแล้วก็บทบาทของการทำงานทั้งหมดเนี่ย ผมเลยให้ท่านดูภาพนี้ ในจอนิดหนึ่งนะครับนิดเดียวนะครับว่า ถ้าจำลองว่า ประเทศชาติจะมีคนเป็น smart citizen เนี่ย Holmes model นี่เป็นโมเดลของ อาจารย์บุญยงวงศ์รักมิตรที่อยู่ที่จังหวัดน่านนะครับตอนนี้อาจารย์ ไม่ค่อยรู้ตัวแล้วไม่สบายอยู่แต่อาจารย์ได้เคยให้ Holmes model กับพวกเราไว้ตั้งแต่ประมาณปี3กว่า สักประมาณ37ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อาจารย์บอกว่าคนคนหนึ่งเนี่ย ขาขวานี่เป็นเรื่องสุขภาพเรื่อง health ขาซ้ายเป็นเรื่องของการศึกษา สองตัวนี้รวมกันเรียกว่า health education หรือว่า health literacy เนาะ ผมเชื่อว่า literacy ทุกอย่างเนี่ย สามารถเติมได้ในบุคคลไม่ว่าจะเป็นเรื่อง digital literacy safety literacy health literacy หรือ literacy ทั้งหมด ความรอบรู้ทั้งหมดอยู่ที่สามารถตัวคนได้ ถัดมาแขนขวาคือ โอกาสในการมีอาชีพในสังคมและมีรายได้ ซึ่งก็เป็นเศรษฐกิจที่สำคัญมากที่เรียกว่า เศรษฐกิจสร้างสรรค์หรืออะไรก็ตามนะครับ แขนซ้ายเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการมีชีวิตคือ security อันหนึ่ง M ตรงกลางคือ moral คือคุณธรรมจริยธรรม ภายใต้ Good Environment ซึ่งเราเน้นมากในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของสื่อสารสาธารณะนะครับ แล้วก็ Good Governance ซึ่งเราการสานพลังเครือข่ายของเราใน Synergy เนี่ยเป็น governance by networking แล้วต้องเป็น good governance จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ทั้งหมดเนี่ย ถ้าให้โอกาสที่รัฐเอกชนประสานกันทั้งหมดรวมถึงทุกภาคส่วน ให้โอกาสเท่าเทียมกันในการพัฒนาบุคคลให้เป็น smart citizen ในอนาคตเนาะทั้งร่างกายจิตใจสังคมและปัญญา แล้วก็ ภายใต้รากฐานของระบบสุขภาพที่ดี แล้วก็ระบบการศึกษาที่ดีนะครับงั้นสช สปสช สท ทุกเสาที่ผมว่าเมื่อกี้นะฮะท้องถิ่นอะไรทั้งหมดเนี่ย เป็นกลไกเชื่อมโยงในการทำให้ รัฐและประชาชนเนี่ยด้านสุขภาพเนี่ยสามารถเป็นนโยบายที่ดีได้นะครับอนาคต ผมเห็น จุดคานงัดสำคัญอยู่2คานครับไม่ทราบว่าท่านจะเห็นด้วยไหมผมว่าที่1ท้องถิ่นครับ ท่านต้องเข้าไปหาอบจ.อบต.เทศบาลว่าแต่ละพื้นที่เขาทำอะไรยังไงแล้วก็ต้องรู้จักกับ คนในท้องถิ่นเพื่อจะเป็น CEO ในพื้นที่เหมือนที่อาจารย์จารึกว่าเมื่อกี้นะครับ ว่า CEO ต้องนึกถึงประชาชนเป็นศูนย์กลางพื้นที่เป็นฐาน มี joint venture งานต่างๆมารวมกันแล้วก็สามารถ KM เรียนรู้กันได้ตลอด คานงัดที่2ผมฝากท่านนะครับผมว่า โรงพยาบาลชุมชนในพื้นที่นะครับน่าจะเป็นคานงัดที่สำคัญเพราะอยู่ใกล้ ประชาชนในระดับอำเภอที่สุดแล้วก็สามารถทำพชอหรือทำ สุขภาพพื้นฐานปฐมภูมิในระดับชุมชนได้ผมประสานน้อง โรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศแล้วว่าต่อไปให้เขาเป็นตัวจักรสำคัญในการหันมาดู คุณภาพชีวิตทั้งหมดของประชาชน ถ้าท่านมีโอกาสในจังหวัดท่านลองไปรู้จักกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนทุกคนนะครับ รู้จักกับหัวหน้าฝ่ายในโรงพยาบาลชุมชนนะครับโรงพยาบาลจังหวัดก็ดีครับแต่โรงพยาบาลจังหวัดก็ใหญ่แล้วก็ดูแลจังหวัดอยู่ดูแลทุกทั้งหมดอยู่ถ้ารู้จักโรงพยาบาลจังหวัดด้วยยิ่งดีแต่ว่าโรงพยาบาลชุมชนถามว่าทำไมผมใช้โรงพยาบาลชุมชนเพราะว่า อยู่ใกล้ประชาชนในอำเภอและเป็นองค์กร บริการหลักที่จะลงดูต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นก็2จุดนะครับที่ผมกำลังจะใช้กลยุทธ์ในปีนี้และปีถัดไปคือใช้ท้องถิ่นกับ โรงพยาบาลชุมชนในการทำให้เกิดระบบ จังหวัดจัดการตนเองนะครับ อำเภอจัดการตนเองลงไปถึงตำบลจัดการตนเองและลงไปถึงครอบครัวและบุคคล ที่สามารถจัดการตนเองดูแลตนเองได้และเราก็จะพัฒนาทุกกลุ่มวัยเพื่อดูแล สังคมสูงวัยต่อไปในอนาคตนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นแล้วก็ มั่นใจว่าทั้งหมดที่พวกเรามาร่วมกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีโมเดลดีๆแล้วแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ฝากจารึกกับน้องทางส่วนกลางเนี่ย หาทางทำให้เกิดเวทีตลาดนัดเอา best practice ทั้งหลายเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน และถ้าเป็นไปได้ท่านอาจจะสื่อทางโซเชียล YouTube TikTok นะถ้าใครยอดวิวถึงขั้นที่จะเข้า TikTok ได้ก็ทำสิ่งดีๆผ่านสิ่งเหล่านี้ได้เราเองจะพยายามใช้สื่อส่วนกลางในการทำตรงนี้ขึ้นครับอันโดยเบื้องต้นนะครับแนะนำตัวเบื้องต้นหมอพิชาติแล้วก็ ให้ท่านได้รู้จักว่าผมมาทำงานสช.แล้วถ้ามีโอกาสจะได้ทำงานด้วยกันและผมยินดีรับใช้นะครับโดยมีสโลแกนว่า คนสำราญงานสำเร็จนะครับในการทำงานและอันที่สองคือรักเสมอ ยินดีรับใช้และพร้อมให้อภัยนะครับถ้ามีอะไร ที่เกิดขึ้นก็สามารถทำงานด้วยกันได้นะครับครับถ้ามีอะไรช่วงนี้ผมกล่าวช่วงนี้สั้นๆก่อนแล้วเดี๋ยวคงต้องไปประชุมอีกที่หนึ่งแต่ถ้าท่านมีอะไรแลกเปลี่ยนตอนนี้ก็เรียนเชิญนะครับเชิญครับขอบพระคุณครับ
ครับก่อน